คนที่หนึ่งเจ๊วันดี เจ๊วันดีเนี่ยเป็นคนใกล้ชิดมากๆกับปลัดเก่ง ต่อมาก็คือดรจุ ดรจุเนี่ยเป็นที่ปรึกษา อยู่แถวแถวอุบลนะครับ คนเนี่ยเป็นตัวจักรสำคัญดรจุเนี่ยคอยที่จะเอา ที โอ อาร์ มาแก้ เพื่อที่จะอำนวยความสะดวก ให้กับบริษัทในเครือ ต่อมาก็คือผอ.โจ้ เจ้าหน้าที่กระทรวงเนี่ยคงจะรู้จักผอ.โจ้ดีนะอยู่แถวแถว สำนักไอทีนั่นแหละผอ.โจ้เนี่ย ก็จะคอยเคลียร์เรื่องนี้ เพื่อให้ ที โอ อาร์ สอดคล้อง กับบริษัท ที่เขา หมายปองไว้แล้ว ดังนั้นสามคนนี้ เกี่ยวข้อง ดังนั้นถ้าเรื่องนี้เนี่ยนะครับ บริษัท ที่ได้งานเนี่ยโดยการแก้ไข ที โอ อาร์ โดยดร.จุเนี่ย ทราบว่าดร.จุเนี่ยนะครับทราบว่านะเขานินทากันว่าเป็นคนเก็บของส่งให้กับเจ๊วันดี เพราะงั้นเจ๊วันดีนี่คงจะรู้ตัวดี ปลัดน่าจะรู้เรื่องดีว่าเจ๊วันดีคือใครอาจจะอยู่ใกล้ชิดติดตัวมากที่สุด ดังนั้นเรื่องนี้นะครับ การแก้ไข ที โอ อาร์ ห้าจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยนะครับเหมือนอย่างที่ท่านศรีสุวรรณได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ย การแก้ไข ที โอ อาร์ เพื่อให้บริษัทในเครือบริษัทที่ตัวเองหมายปองที่มีเงินทอนดีๆเนี่ย มีเงินสนับสนุนดีๆให้ได้งานไป แต่คุณภาพต่ำ สายใยไฟเบอร์ ไม่กำหนดจุด ติดตั้งซึ่ง ที โอ อาร์ เดิมนะครับกำหนดจุดติดตั้งไว้เสร็จสรรพเรียบร้อยพอมาแก้ไข ที โอ อาร์ ใหม่เนี่ยครับ ให้บริษัทได้งานไปกำหนดจุดเอาเอง อันนี้ถือว่าเลวมากนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยฝาก บอกไปยังท่านปลัดเก่ง ซึ่งถือว่าเป็นคนซื่อสัตย์ยังไม่ค่อยด่างพร้อยแล้วครับ แต่เจวันดีใครก็ไม่รู้ไปสืบเอาเองนะ เก็บของ โดยดร.จุเนี่ยเป็นคนเก็บให้ เรื่องนี้ผมจะตามกับท่านศรีสุวรรณเนี่ยอย่างใกล้ชิด และยิ่งลนลานในการที่จะประมูล กำลังที่จะประมูลเนี่ยสองสามวันเนี่ยเพราะ เดี๋ยวจะมีรัฐมนตรีคนใหม่มา พอมีรัฐมนตรีคนใหม่มาเนี่ยเขาจะต้องรื้อและต้องดู ที โอ อาร์ ใหม่ เพราะฉะนั้นก็เลยต้องเร่งเพื่อที่จะปิดจ็อบนี้ในสองสามวันดังนั้นวันนี้ ก็เลยต้องมาร้องกันเสียก่อนเพื่อดักทางไว้ ไม่ให้ ประมูลตามวัตถุประสงค์ของ คณะที่เกี่ยวข้องที่ผมเอ่ยชื่อไปทั้งสองสามคนนี้นะครับ ดร.จุผอ.โจ้ และก็เจ้วันดี อันนี้คือคนที่เกี่ยวข้อง ไปสืบเอาเองนะแกวันที่ไหนผมไม่รู้แต่เขานินทามาอย่างนั้น ดรโจ้กับโจ้ไหนก็ไม่รู้ก็ไปดูด้วยนะผมเจ้าที่กระทรวงอาจจะรู้จักและคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีเพราะผมเคยเป็นเลขานุการรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยที่นี่ผมก็พอจะรู้รู้จักอยู่ดังนั้นก็ฝากด้วยนะครับว่าเรื่องนี้เป็นความปลอดภัย ของพี่น้องประชาชนห้าจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่บึ้มบั้มบึ้มบั้มกันอยู่ตลอดเวลาการแก้ไข ที โอ อาร์ และเปลี่ยนซอฟต์แวร์เนี่ย มันเป็นเรื่องที่ชั่วมาก ที โอ อาร์ เดิมเนี่ยเขากำหนดไว้เสร็จ เป็นปึกขนาดนี้นะเกือบหมื่นหน้ามาแก้เหลือไม่กี่หน้า โครงการอย่างนี้เนี่ย มันเป็นโครงการที่มีประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนห้าจังหวัดชายแดนภาคใต้การแก้ไข ที โอ อาร์ เอา ที โอ อาร์ ออกมาให้การบ้านเขากับบริษัทที่ อยากจะได้งานอันนี้ผมว่า มันเป็นการหัว และหาคู่เทียบ จัดการให้เสร็จดร.จู้เนี่ยครับก็เดี๋ยวฝากสื่อมวลชนพี่น้อง แล้วก็ประชาชนติดตามเรื่องนี้ด้วยนะครับเราสองคนก็จะตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดเดี๋ยวจะยื่นปปช ถ้าเจ้าหน้าที่ข้าราชการเกี่ยวข้องก็จะเอาปปชเล่นงานสำนักงานสตงเล่นงาน ดังนั้นเนี่ยเป็นข้าราชการเนี่ยนะครับถ้าเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะผมถือว่าสร้างความชั่วสร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนห้าจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่บึ้มตรงนั้นบึ้มตรงนี้บึ้มตรงนี้ตัวเองเอาตังไปนอนกอดผมว่าเลวมากนะครับวันนี้ก็ฝากไว้ด้วย